모르게 짜증이 나. 너를 향한 맘은 변하지 않았는데 혹시 내가 이상한 걸까? 혼자 힘들게 지내고 있었어.
텅 빈 방 혼자 멍하니 뒤척이다 TV에는 어제 본 것 같은 드라마. 잠이 들 때까지 한 번 더 울리지 않는 핸드폰을 들고
요즘 따라 내 거인 듯 내 거 아닌 내 거 같은 너
네 거인 듯 네 거 아닌 네 거 같은 나
이게 무슨 사이인 건지 사실 헷갈려.
무뚝뚝하게 굴지 마.
연인인 듯 연인 아닌 연인 같은 너
나만 볼 듯 애매하게 날 대하는 너
때론 친구 같다는 말이 괜히 요즘 나 듣기 싫어졌어.
매일 아침 너의 문자에 눈을 뜨고
하루 끝은 네 목소리에 잠들고파.
주
말 에
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆ
속 에서
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจสำเร็จง่ายๆ by ครูแอนนะคะ
보 란 듯이 널 끌 어 안고 싶 어.
ใครเข้ามาแล้วทักทายแอนนิดนึงวันนี้
요 즘 따라 내 거인 듯 내 거 아닌 내 거 같은
เราจะมาแบ่งปัน 5 วิธีง่ายๆ สร้างขวัญและกำลังใจให้กับเพื่อนร่วมงานนะคะ ลูกน้อง หรือแม้กระทั่งเราสามารถสร้าง ขวัญและกำลังใจให้กับหัวหน้างานเราด้วยก็ได้นะคะ ในช่วงโควิดเนาะให้ผ่านพ้นกันไปได้ เพราะว่าตอนนี้พวกเราก็ เห็นแสงละ เห็นแสงที่ปลายอุโมงค์แล้ว แต่ว่า มันยังไม่ถึงจุดนั้น ในระหว่างที่เราเดินทางอยู่เนี่ยเราจะทำอย่างไรนะคะ ให้เราเดินทางด้วยการที่มีขวัญและกำลังใจ กับตัวเองนะคะ กับเพื่อนที่ทำงาน กับลูกน้อง หรือแม้กระทั่งกับเจ้านายของเรานะ วันนี้ก็จะมาแชร์ 5 วิธีง่ายๆเลยนะคะ เชื่อว่าทุกคนจะเอาไปประยุกต์ใช้ได้ และถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ ฟังไลฟ์แล้วนะคะ ก็ถ้าคิดว่าดีช่วยแชร์ไปให้กับเพื่อนๆเรานะคะ ให้เขาได้ลองเอาไปประยุกต์ใช้บ้าง วันนี้ค่ะ แอนมีก่อนที่จะไปถึง 5 วิธี มี 1 คำคม ที่ อ่านแล้วรู้สึกว่าอยากเอามาแชร์อ่านแล้วมันรู้สึกว่าโดนใจมากเลย คำคมนี้นะคะ เป็นคำคมของหนัง ชื่อกัปตันอเมริกา เชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยหลายๆคนก็คงจะเคยดูหนังเรื่องนี้ และมันมีคำพูดอยู่คำพูดหนึ่งที่ เป็นคำพูดที่ โดนใจแอนมากเลยนะคะ ในตอนนี้ด้วยในภาวะที่เราอยู่ในช่วงของโควิดนะคะ แล้วโควิดระลอก2ในแรงมากเลย ทำเอาแต่ละคนเนี่ยตกอกตกใจกันไปหมดเลย คำคมนี้นะ เดี๋ยวแอนอ่านให้ฟัง เขาบอกว่า โลกนี้ มันเปลี่ยนไปแล้ว ไม่มีใครอยู่จุดเดิมได้ ทำได้แค่ทำดีที่สุด แล้วบางทีดีที่สุดที่จะทำได้ก็คือการเริ่มต้นใหม่ อ่านแล้วรู้สึกว่า ใช่ บางทีเนี่ยเมื่อโลกมันเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย สิ่งที่มันดีที่สุดเลย คือหลายๆคนก็จะบอกเราว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุด ทำให้ดีที่สุด แต่จริงๆแล้วสิ่งที่ดีที่สุดของเราอ่ะในวันนี้ก็คืออาจจะต้องเริ่มต้นใหม่ เริ่มคิดใหม่ เริ่มทำอะไรใหม่ๆนะคะ บางสิ่งบางอย่าง เนาะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ย ถ้าเรารู้ว่าสถานการณ์แบบนี้มันไม่สามารถทำแบบเดิมได้แล้ว เราก็คงจะต้องหาทางอะไรใหม่ๆที่ทำให้ เรามีความสุขมากขึ้น หรือว่าเรายังคงดำเนินต่อไปได้ นะคะ อันนี้ก็เป็นคำคมที่ได้มาจากหนังเรื่อง กัปตันอเมริกา อันนี้คือเป็นฉากที่พระเอกเนี่ยซึ่งไปหานางเอก ซึ่งนางเอกเนี่ยแก่แล้ว แต่ว่าตัวพระเอกเนี่ยยังหนุ่ม คือไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอะแต่โลกอะเขาเปลี่ยนแปลงกันไปแล้วไง แต่พระเอกเนี่ยไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย ทั้งศักยภาพของเขา ทั้งหน้าตาของเขา ทั้งร่างกายของเขา แล้วเขาก็ไปคุยกับนางเอกว่าเขารู้สึกว่าไม่แฮปปี้อย่างเงี้ย นางเอกก็เลยให้คำแนะนำว่า คือโลกเนี่ยมันได้เปลี่ยนไปแล้ว ไม่มีใครที่อยู่จุดเดิมได้ เราทำได้ก็คือทำให้ดีที่สุด แต่บางครั้งคำว่าทำให้ดีที่สุดก็คือการที่เราเริ่มต้นใหม่อะไรบางอย่าง นะคะ ก็เอามาฝากกันในวันนี้นะ ถัดไปนะคะ เป็น รีวิว หรือว่าเป็น survey นะ ที่ Harvard นะ Business School ก็คือเป็นมหาวิทยาลัย Harvard นะ ได้ทำรีวิว กับ ผู้บริหาร CEO นะคะ จำนวน 600 ราย พวกเราถามผู้บริหาร 600 รายนี้ว่า ตอนนี้ ถ้า ตื่นนอนกลางดึกสะดุ้งตื่นมาเนี่ย CEO 600 คนเนี้ย จะกังวลเรื่องอะไร จะเครียดเรื่องอะไร จะคิดเรื่องอะไรนะคะ ซึ่งเชื่อไหมว่าบางครั้งเนี่ยเราคือ ถ้าให้เราคิดนะเราก็คงคิดว่าเฮ้ย CEO ก็คงจะกังวลเรื่องยอดขายมั้ง เรื่องธุรกิจมั้ง อย่างเงี้ย แต่จริงๆ อันนี้คือสิ่งที่ Harvard นะ มหาวิทยาลัย Harvard นะคะ ได้ไปสัมภาษณ์ ผู้บริหาร 600 คน สิ่งที่ได้ออกมาก็คือว่า เขาตื่นนอนมากลางดึก และมีสองสิ่งที่เขามักจะคิดอยู่ตลอดเวลา ก็คือ 1 ทำอย่างไรให้พนักงานมีขวัญและกำลังใจ ในช่วงที่มีภาวะ สถานการณ์ โควิดแบบนี้ จะทำยังไงให้พนักงานยังคงมีขวัญและกำลังใจในการทำงานต่อไป ถึงแม้ว่าตัวพนักงานจะมีปัญหาเรื่องครอบครัว การงาน การเงินก็ตาม เขาคิดอยู่ตลอดทุกคืนว่าเขาจะทำอย่างไร ให้พนักงานที่มีปัญหาอยู่ก็จริงตอนนี้มันหนีปัญหาไม่ได้ แต่ทำอย่างไรให้พนักงานมีขวัญและกำลังใจขึ้นมา ข้อที่2ที่ผู้บริหารจำนวน 600 คนนะคะ ให้ความเห็นตรงกันก็คือว่าเขาคิดอยู่ตลอดทุกคืนว่านอกจากพนักงานจะ
It's 9 o'clock.
มีขวัญและกำลังใจแล้วเนี่ย เขาจะทำยังไงให้พนักงานของเขาเนี่ย ยังคงมองโลกในแง่ดี นะคะ หรือใครที่มองโลกในแง่ร้าย เขาก็อยากให้ กลับมาเป็นพนักงานที่มองโลกในแง่ดี เพราะ เวลาที่พนักงานมองโลกในแง่ดีนะคะ พนักงานจะมีจิตใจที่ แจ่มใส เบิกบาน แฮปปี้ขึ้น นึกออกไหม พอคนเราเนี่ย มี อารมณ์ที่ดีขึ้นนะ มีจิตใจที่ปลอดโปร่งขึ้น เราก็จะสามารถช่วยกันคิด การ พัฒนา การสร้างรายได้ การลดต้นทุน การต่อยอดธุรกิจ หรือการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วงโควิดนี้ได้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น 2 สิ่งที่ผู้บริหารจำนวน 600 คนรู้สึกว่า เฮ้ย ตื่นนอนมาแล้วเนี่ย คิดถึงแต่ 2 เรื่องนี้ ก็คือทำยังไงให้พนักงานมีขวัญและกำลังใจ และทำอย่างไรให้พนักงานเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีในช่วงนี้ นะคะ แอนก็แปลกใจเหมือนกันนะ จริงๆก็คิดว่า เฮ้ย ผู้บริหารจะมองแต่เรื่องของยอดขายหรือเปล่า จริงๆไม่ใช่เลย เพราะอะไรรู้ไหม ผู้บริหารนะคะที่เก่ง เขารู้ดี ว่ายอดขาย ว่าแนวทางการแก้ปัญหา ว่าไอเดียเจ๋งๆ มันจะมาจากพนักงาน ที่มีขวัญและกำลังใจของเขาในช่วงนี้นั่นเอง โอเค คราวนี้นะคะ เข้าสู่ วิธี 5 วิธีง่ายๆที่เอามาฝากในวันนี้นะ 5 วิธีง่ายๆสร้างขวัญและกำลังใจให้พนักงานเพื่อนร่วมงานในช่วงโควิดนะคะ เทคนิคที่ 1 วิธีที่ 1 ก็คือการ สื่อสาร สื่อสาร แล้วก็สื่อสาร ยังไงคะ ครูแอน <laughs> พวกเราสังเกตนะคะ ทุกวันนี้ ในช่วงโควิดเนี่ย เราจะไม่ได้เจอกับลุงตู่ใช่ป่ะ แต่เราเจอกับใครคะในทุกๆวัน ใครที่ฟังแอนอยู่ตอนนี้ คุณเจอ ใครในทุกๆวันในหน้าจอทีวีคะ ที่เขาจะมาคอยคุยกับเราเรื่องของสถานการณ์โควิด เรื่องของ การแก้ไขปัญหา เรื่องของ แนวโน้มในอนาคตคือเขาจะออกมาสื่อสารกับเราในทุกๆวันเลยนะคะ ในหลายช่องทางไม่ใช่เฉพาะในทีวีนะ ไม่ว่าจะเป็นในทีวี หน้าจอทีวี ในมือถือเรานะคะ หรือว่าในแอปพลิเคชัน LINE คือ ท่านเนี่ยก็จะไปในทุกๆช่องทาง ก็คือท่านเป็นตัวแทนของหน่วยงานรัฐบาลใช่ไหม นั่นแหละคือเคล็ดลับนะคะ ของการสื่อสาร สื่อสาร และสื่อสาร เมื่อเกิดภาวะวิกฤตแบบนี้นะคะ เมื่อเกิดภาวะที่ หลายๆคนเริ่มมีความกังวล พนักงานหรือแม้กระทั่งตัวเราเองเนี่ยเริ่มมีความกังวลว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตถัดไป สิ่งที่พนักงานหรือว่าเพื่อนร่วมงานของเราอยากจะได้ยินก็คืออะไรจะเกิดขึ้น ตอนนี้เกิดอะไรอยู่เนาะ ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นอยู่ และมันมีเอฟเฟกต์อย่างไรกับองค์กรของเรา แล้วเฮ้ยพวกเราจะช่วยกันยังไง เฮ้ยเราจะเสนอความคิดเห็นได้หรือเปล่า คือการสื่อสารยิ่งถ้าเกิดขึ้นได้ในทุกๆวันนะคะ เหมือนที่ แอนขอชื่นชมเลยนะรัฐบาล ชุดนี้นะคะ ในเรื่องของการทำงานนะคะ ว่าเขาทำได้ค่อนข้างดีคือสื่อสารในทุกๆวัน เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ เราหยุดสื่อสาร เราหยุดคุยกัน หัวหน้าหยุดคุยกับลูกน้อง ลูกน้องหยุดคุยกับหัวหน้า เพื่อนร่วมงานไม่คุยกันนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเลิกสื่อสาร เราคิดดูสิว่าถ้าเราอยู่ในสถานการณ์ที่แย่ๆ แล้วไม่มีใครบอกอะไรเราเลย ไม่มีใครคุยอะไรกับเราเลย เราก็ต้องมีคำถาม เราก็เกิดความกลัวนะคะ เราก็คิดไปเองต่างๆนานาสระตะเลยนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย หัวหน้างานนะคะ ลูกน้อง คือทุกคนในองค์กรเนี่ย ให้ สื่อสารกันให้มากขึ้นนะ การสื่อสารจะช่วยทำให้ เรายังคงเห็น ปลายอุโมงค์ในทิศทางเดียวกันนะคะ ว่าองค์กรเราจะไปในทิศทางไหน ยังคงสื่อสารว่าเราจะทำอะไร ยังคงสื่อสารว่าวันพรุ่งนี้หรือวันถัดๆไปจะเป็นอย่างไร นะคะ และขอเน้นนะ ในยุคปัจจุบันนะคะ มี เขาเรียกว่าตัวช่วยนะคะสำหรับเพื่อนร่วมงานหัวหน้างานทุกคนในการสื่อสาร ก็คือการสื่อสารในยุคปัจจุบันเนี่ย เวลาคุณสื่อสารแค่ครั้งเดียวนะคะ หรือว่าเรื่องเดียวเนี่ย คุณก็สามารถสื่อสารได้ในหลายๆช่องทางนะคะ ในหลายๆแอปพลิเคชัน หรือว่าในหลายๆวิธีการในองค์กรของคุณนะ งั้นอย่าลืมนะคะ เทคนิคนี้ง่ายๆเลย สื่อสาร สื่อสาร และสื่อสารในทุกๆวันว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นนะคะ สถานการณ์ไปถึงไหน และเกิดอะไรขึ้นกับองค์กรของเรา มีผลอะไรกับองค์กรเราไหม เราจะทำอย่างไรต่อไปในองค์กรของเราแบบนี้นะคะ เพื่อให้คนในองค์กรยังคงอยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรดีอะ อยู่ในถนน นะคะ แห่งถนนเส้นเดียวกัน และเป็นถนนที่กำลังจะพุ่งไปด้านหน้านั่นเองนะคะ โอเค ถัดไปเลยวิธีการที่2นะคะ ในช่วงเวลาแบบนี้เนี่ย ในช่วงเวลาที่หลายๆคนเนี่ยคิดว่าเฮ้ยพนักงานเราคงหดหู่ เพื่อนร่วมงานเราคงจะแบบคิดอะไรไม่ออกนะคะ แต่เราเชื่อไหมว่าในภาวะที่ เพื่อนๆทุกคนนะ หรือว่าพนักงานในองค์กรทุกคนเนี่ยอยากที่จะ เรียกว่าไงดี ถ้าภาษาบ้านๆคืออยาก จะมีความเป็นอยู่ที่รอดอ่ะ อยากรอดอ่ะ เวลาคนเราเนี่ยอยากจะรอดจากอะไรบางสิ่งบางอย่าง เช่นรอดตายนะคะ รอดจากภาวะความหิว รอดจาก การ รอดจากความจนอะไรเงี้ย คือเวลาคนน่ะจะต้องรอดจากบางอย่างเนี่ย คนจะเกิดไอเดียหรือจะเกิดความคิดขึ้นมาแบบ เราไม่คิดเลยว่าเฮ้ย เราจะคิดเรื่องแบบนี้ได้ด้วยเหรอ แต่ว่าในภาวะแบบนั้นเนี่ย คุณจะคิดมันขึ้นมาได้เลย เหมือนมันผุดขึ้นมาเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์นะคะ ในการที่จะให้ตัวเองอะรอด เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในช่วงเวลาแบบนี้ พนักงานของเราเพื่อนร่วมงานของเราเนี่ย ก็จะมีความคิดเห็น หรือมีไอเดียอะไรที่แปลกใหม่ ซึ่งไม่อยากให้องค์กรมองข้ามจุดนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะถามนะคะ วิธีแก้ไข ปัญหาที่เกิดขึ้นในองค์กร วิธีเพิ่มยอดขาย ถามความคิดเห็นหรือว่าถามไอเดียนะคะ ในการเพิ่มยอดขาย การทำโปรโมชั่น หรือการลดต้นทุน หรือการทำให้ลูกค้ากลับมาใช้บริการกับเราแบบเนี้ย คุณน่ะ บริษัทคุณเนี่ย หรือว่าองค์กรของคุณนะคะ หรือว่าในแผนกของคุณเนี่ย อาจจะได้ไอเดียดีๆ หรือว่าความคิดดีๆเนี่ยจากเพื่อนร่วมงานและพนักงานในตอนนี้เลยแหละ นะคะ ลองไปใช้ดูนะ วิธีที่3ค่ะ เป็นวิธีที่ทำให้พนักงานมีขวัญและกำลังใจมากขึ้นก็คือ ทำให้คำแนะนำ คือในช่วงนี้เนี่ย ลูกน้องเราแต่ละคนหรือเพื่อนร่วมงานเราแต่ละคนเนี่ยก็จะมีปัญหาที่แตกต่างกันไปละ คนที่มีครอบครัวนะคะ ก็อาจจะมีความกังวลเรื่อง ลูกนะคะ ต้องไปโรงเรียนแล้วก็กลัวว่าจะติดไวรัสหรือเปล่า เรื่องค่าใช้จ่าย รายได้ที่มีอยู่ตอนนี้นะคะ บางคนอาจจะรับตอนนี้ แอนดูใน research นะคะ ของ Harvard Business เนี่ย School เนี่ย เขาบอกว่ามีหลายๆองค์กรเลย คือไม่ใช่แค่บ้านเรานะ คือเป็นเหมือนกันทั่วโลก บางองค์กรก็ลดเงินเดือน 50% บางองค์กรก็ไม่ได้ให้ทำงานครบจำนวนวัน แล้วก็เนี่ยตรงนี้แน่นอนที่ทำให้เกิด รายได้ที่น้อยลงนะคะ หลายคนก็อาจจะมีความกังวลเรื่องรายได้ หลายคนอาจจะมีความกังวลเรื่องของสุขภาพ พอเวลาเครียดแล้วก็ทำให้สุขภาพแย่ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย หัวหน้างานเพื่อนร่วมงานนะคะ สามารถช่วยกันและกันด้วยการให้คำแนะนำ นะ ในด้านบวกนะจ๊ะ ในด้านดี ให้กับเพื่อนๆในช่วงนี้นะ ถัดไป วิธีที่4นะ อันนี้เป็นวิธีที่เรียกว่า คนไทยนะคะ หรือว่าคนเอเชียเราเนี่ยถนัดและเก่งเรื่องนี้มาก จงใช้ข้อนี้ ข้อดีของเรา ข้อนี้ให้เป็นประโยชน์นะจ๊ะ ก็คือ ให้เราหาวิธี ที่แสดงออกว่าคุณน่ะเป็นห่วง ลูกน้อง ของเรา เพื่อนร่วมงานของเรา เพราะอะไร เพราะ เราเชื่อไหมว่า มีงานวิจัยอยู่งานหนึ่ง บอกว่ามนุษย์เราเนี่ย จะมีความสุขหรือจะไม่มีความสุขในชีวิตเนี่ยนะคะ หนึ่งปัจจัยที่สำคัญมากๆเลยสำหรับชีวิตมนุษย์คือการที่ ดูได้จากความสัมพันธ์ของเรากับคนรอบข้าง นึกออกไหม คือคนที่ไม่ได้สัมพันธ์ใกล้กับเรามากเนี่ย เขาไม่ดีกับเราเนี่ย เราแทบจะไม่รู้สึกอะไรเลย เพราะว่าเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาแบบว่าอะไรเรา เขาไม่พอใจอะไรเรา แต่คนที่อยู่รอบตัวเราอ่ะ จะเป็นคนที่มีแนวโน้มที่จะสร้างความสุขหรือไม่สุขให้กับความสัมพันธ์ ให้กับชีวิตเราได้ง่ายมากๆ เพราะฉะนั้นข้อ4นะคะ หาวิธีแสดงออกว่าคุณเป็นห่วง เพื่อนของคุณ ลูกน้องของคุณ ในแบบที่ คุณรู้สึกว่าวิธีนี้เหมาะกับเขา เช่น บางคน ชอบที่จะเล่า เรื่องราวในชีวิต เล่าเรื่องแฟน เล่าเรื่องความรัก เล่าเรื่อง ปัญหาอะไรอย่างเงี้ย แสดงว่าเขาเป็นคนที่ชอบพูด ชอบให้คุณถาม คุณก็อาจจะแสดงออกด้วยวิธีการถามคำถามก็ได้ หรือบางคนชอบทานขนม เราก็ซื้อขนมให้ก็ได้นะคะ หรือคนไทยก็ชอบแบบนี้เหมือนกันนะคะ พาไปกินข้าว กินข้าวเที่ยงด้วยกันไหมนะคะ หรือว่าซื้อของอะไรเล็กๆน้อยๆมาให้ อะไรอย่างเงี้ย หรือว่า ชวนคุยเรื่องที่แบบบันเทิงอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแต่ละคนน่ะ ลูกน้องเราหรือว่าเพื่อนเราอ่ะ เขาก็จะมี เราจะมีวิธีการที่แสดงออกว่าเราเป็นห่วงเขาเนี่ย ในวิธีการที่แตกต่างกันไปนะคะ ให้เลือกว่าเพื่อนเราลูกน้องเราคนนั้นเนี่ยชอบอะไร นะ ชอบพูดอะไร ชอบฟังอะไร ชอบกินอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็จะได้สามารถทำในสิ่งที่เขาว่าชอบนะคะ เป็นการแสดงออกว่าเรารัก เราห่วง แล้วก็เราแคร์ นะคะ วิธีสุดท้ายที่เอามาฝากในค่ำคืนนี้ ก็คือ การสร้างโอกาส ให้พนักงานหรือว่าเพื่อนร่วมงานของเราเนี่ยได้ถามคำถาม เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าช่วงนี้นะคะ ในหัวสมองของ พนักงาน หรือว่าในเพื่อนของเพื่อนร่วมงานเนี่ยในองค์กรที่ไม่มีการสื่อสารนะ หรือมีการสื่อสารน้อย เช่น เดือนหนึ่งพูดกันครั้งหนึ่ง อาทิตย์หนึ่งพูดกันครั้งหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องโควิดแบบเนี้ย ทั้งๆที่ในสถานการณ์ตอนนี้มันไม่เหมือนเดือนธันวา ไม่เหมือนเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมา ตอนนี้บรรยากาศมันร้อนแรงกว่าเดิม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยองค์กรไหนที่แทบจะไม่สื่อสารกันเลย ไม่คุยกันเลยในเรื่องนี้ ไม่บอกแนวทางกันเลยในเรื่องนี้เนี่ย ทำให้ พนักงานมีคำถาม เพื่อนร่วมงานมีคำถาม เพราะฉะนั้นแล้วจงสร้างโอกาสนะคะ เช่นมีการจัดประชุม เช่นมีการสร้างกลุ่มไลน์เพื่อให้สอบถามนะคะ หรือว่าให้พูดคุยกัน หรือว่ามีบอร์ดนะคะ ที่เอาไว้เปิดโอกาสให้พนักงานถาม หรือให้แสดงความคิดเห็น คือสร้างโอกาสที่เหมาะวิธีการที่เหมาะในองค์กรของคุณนะ เพื่อให้เพื่อนร่วมงานเนี่ยได้พูดและได้ถามมันออกมา นะคะ โอเค นี่คือ 5 วิธีง่ายๆ สร้างขวัญและกำลังใจให้กับพนักงานและเพื่อนร่วมงานในองค์กรของคุณนะคะ ในช่วงโควิดนี้ และแอนเชื่อว่า พวกเราทุกคนนะคะจะผ่านมันไปได้แน่นอน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรารู้แล้วว่าแนวทางมันจะเกิดขึ้นอย่างไรบ้างจากการสื่อสารนะคะ ทั่วโลกในทุกๆวันเราก็พอจะรู้แล้วว่าอ๋อมันมีแนวโน้มจะเป็นแบบนี้นะ และเราทุกคนนะคะก็จะได้พัฒนาตัวเอง แอนเชื่อว่าทุกคนจะเก่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทักษะหรือว่าเรื่องของความคิดนะคะ และเรื่องของการเป็นผู้ใหญ่ขึ้นจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาในปีที่แล้วและปีนี้นะ และเป็นผู้ใหญ่ที่ก้าวหน้ากันต่อไปนะคะ และเก่งขึ้นต่อไปสรุปนะคะ 5 วิธีง่ายๆสร้างขวัญและกำลังใจให้พนักงานวิธีที่1คือให้สื่อสาร สื่อสารและก็สื่อสารนะคะ อย่าหยุดสื่อสารกันในองค์กร กันในหน่วยงานของคุณ หรือในแผนกของคุณนะคะ ถัดไปวิธีที่2คือถามวิธีแก้ไขปัญหาความคิดเห็นและไอเดียของพนักงาน เพราะคุณอาจจะได้ไอเดียจากลูกน้องหรือเพื่อนร่วมงานที่เจ๋งสุดๆเลยในช่วงนี้นะ ถัดไปค่ะวิธีที่3ให้คำแนะนำกับเพื่อนเรากับลูกน้องเราในสิ่งที่เขามาถามหรือมาพูดคุยนะคะ คุณก็ลองเปิดใช้วิธีเวลานี้แหละแชร์ประสบการณ์ของเรานะคะ ถัดไปวิธีที่4คือหาวิธีที่จะแสดงออกว่าคุณเนี่ยเป็นห่วงนะ แคร์นะ ใส่ใจนะ ให้กับเพื่อนของคุณเมื่อเพื่อนของคุณรู้นะคะ ลูกน้องของคุณรู้ว่าคุณห่วงและคุณใส่ใจ เขาก็จะห่วงคุณกลับ เขาก็จะห่วงแผนกคุณกลับมานะคะ และสุดท้ายก็คือห่วงองค์กรของเรากลับมานั่นเอง ถัดไปค่ะวิธีที่5 สร้างโอกาสให้พนักงานได้ถาม ซึ่งถ้าองค์กรไหนนะคะ ยังไม่เคยสร้างเวทีหรือสร้างโอกาสให้พนักงานได้ถามเลยเนี่ย ลองใช้วิธีนี้ดู เพราะว่าคุณอาจจะได้ทำให้เขาเข้าใจมากขึ้น เช่นบางองค์กรออกนโยบายบางสิ่งบางอย่างมา ก็ยังติดใจพนักงานอยู่ว่า เอ๊ะ ทำไมต้องทำแบบนี้ หรือว่าสร้างโปรโมชั่นตัวนี้มา พนักงานก็ยังมีคำถามอยู่ว่า เฮ้ย ทำไมขายราคานี้มันขายได้ด้วยหรอ เราไม่ขาดทุนหรอ แบบนี้นะคะ ถ้าคุณสร้างโอกาสให้พนักงานได้ตั้งคำถามหรือได้ถามคุณกลับนะคะ ในฐานะที่เป็นหัวหน้างานหรือเป็นผู้บริหารเนี่ย คุณจะช่วยทำให้เขาเข้าใจวิธีการของเรามากขึ้นนะคะ และช่วยกันทำงานและมองไปในทิศทางเดียวกันมากขึ้นนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้ฝากไว้นะคะ 5 วิธีง่ายๆ ใครที่เข้ามาฟังแอนแล้วรู้สึกว่า 5 วิธีนี้ดีนะคะ ดีต่อการทำงาน ดีต่อการเอาไปประยุกต์ใช้ในยุคปัจจุบันนะคะ เพราะว่าเราอยู่ในช่วงที่ตอนนี้กำลังแบบว่าฟุ้งซ่านกันมากเลย ก็ถึงเวลาที่เราจะมาตั้งหลักนะคะ เราฟุ้งซ่านได้ไม่เป็นไร เราก็คือมนุษย์คนหนึ่งเนาะ <chuckles> เราก็ฟุ้งซ่านได้ พอฟุ้งซ่านเสร็จแล้ว เราก็มาตั้งหลักกันว่าเราจะทำอย่างไรต่อไปนะคะ เพื่อให้เราดำเนินหน้าได้ต่อไป แล้วก็ ดำเนินหน้าได้อย่างมั่นใจด้วยนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ คืนวันศุกร์นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็นอนหลับฝันดีกันทุกคนค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้า สวัสดีค่ะ